สวัสดีครับ เจอเจอกันกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม กลับมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากไปภารกิจ ขอนแก่นหนึ่งอาทิตย์นะครับผม กลับมาแล้วครับวันนี้ มาเข้าค่ายเลยนะครับ มี เอฟ ซี อยู่สมุทรปราการนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่สมุทรปราการ ได้ลูกนก ตกรังนะครับบอกว่า เลี้ยงไม่เป็นนะครับเป็นลูกนกเขาชวานะครับส่ง รูปมาให้ดูเป็นลูกนกเขาชวานะครับ ขับรถมาจากสมุทรปราการเลยนะครับเอามาให้ นะครับบอกว่ากลัวมันตายว่างั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องไปครับผม ไปดูครับโอ้ ตากแดดตอนเช้าเลย นะครับ นั่น
เก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้ว
อ่าทำอะไรอยู่
เก่ง
ลุงหวัดดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ทำอะไรอยู่เนาะ
ป้อนไอ้นี่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเขามาให้เลี้ยงไงนี่
<laughs>
โอ้ป้อนไอ้ตัวเล็กกินเก่ง้แล้ว
โอ ยผมก็นึกว่าแต่ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
เก่งแล้วเนี่ยกินเก่งแล้ว
กินเก่งแล้วใช่ไหมลุง
กินเก่งแล้ว
เอา มาไกลเนาะลุงเนาะ
อืม
โอ้
เนี่ยกินเก่งมากเลย
กินเก่งเลยลุง
รอดไงก็รอดเนี่ยนะกินโอ้ดูดิดูดิเห็นไหม
ครับ
เก่งมากเลยเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเออกินเปื้อนไปก่อน
ครับกินเพื่อนไปก่อน
เด็กๆเนาะ
นะครับ
เออกินเก่งมากเลย
เด็ก
ผมนะกินเก่งกินเยอะด้วย
ตั้งชื่อว่าเจ้าเจ้ามงคล
เออ
เออ นะครับจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ยังไม่รู้นะครับพี่น้องตัวเล็กมากนะครับ
นี่อาหารก็ต้องงี้
พี่น้องครับตัวเล็กมากนะครับผม
เล็กโอ้วานคิดว่าจะไม่รอดตอนมา
อืมตัวเล็กๆเอง
ทีนี้เขาเก่งแล้วนี่เขาเกาะ ได้สบายแล้วเกาะมือเกาะอะไรกินได้สบาย
มามามากับใครนะลุง
เขามาสองคนนั่นน่าจะเป็นแม่เขาเปล่า
นะครับ
เออ
ก็ดูนะครับ เอฟซี
ตัวเล็กๆเด็ก
ครับ เอฟ ซี สาวน้อย จากสมุทรปราการนะครับได้นกตกลังมา
ๆอืม
ขับรถมาจากสมุทรปราการคนละฝั่งกันเลยนะครับพี่น้อง
อ่ะ
เอามา
อยู่ดีๆ อ่ะ
น่าจะรอดนะลุงเนาะ
รอดนี่หนูกินเองได้หมดแล้วเนี่ยเด็ก
อืม อัปเดตให้ดูนะครับ
กินเองได้ไอ้นั่นนะกินเองกินเก่ง
อัปเดตให้ได้ดู
ไงก็รอด
อืม
นะ
เต็มเหนียงเลยเนาะ
โอ้กินเต็มเลยนะ
กินเต็มเลย
ไปเนี่ยฝานี่หมดเลยแล้วกินเนี่ย
อืม
ทางนี้ก็ไม่เขาไม่เขากินไม่ได้ ถ้าเป็นเม็ดกินไม่ได้ตัวเล็กกันนิดนี่เห็นไหม
นะครับเนาะกินเม็ดยังกินไม่ได้ยังกินไม่เป็นยังกินไม่เป็น
กินไม่ได้ต้องกินอาหารเปียกๆไปก่อนเหมือนเหมือนแม่มันป้อนอ่ะ
กินอาหาร ครับ
เหมือนกินในปากแม่มันเนี่ยแบบนี้เนี่ยไหม
กินในปากแม่มันนะครับใช่ใช่ลุง
เราไม่อัดเข้าไปเหมือนมันเดี๋ยวมันตายตัวเล็กจัด
ใช่ ม
นี่ให้เขาให้เขาจิกกินเอง
เดี๋ยวอิ่มอิ่มแล้วก็ไม่ไม่ไม่ดูดใช่ไหมลุง
ไม่ดูดอ่ะพอเขาอิ่มเขาก็จะไม่ดูดไม่ค่อยนะ
โอ้ยตัวเล็กมากนะครับพี่น้องเอ้ย
นี่ อย่างนี้เขาโอ้เมื่อเช้าสั่นจะกินเลยเนี่ยโอ้นี่ไม่ถอนปากเลยเนาะเดี๋ยวหายใจไม่ได้โอ้ยหายใจไม่ได้หูหนาหูหนาสวบสวบใหญ่เลย
<laughs> นะ ลุงรัฐมีลูกน้อยหนึ่งตัว
อืม เอา เอานี่ เออเออเออ
ก็ จากสมุทรปราการนะครับโทรมาหาผมนะครับบอกว่า
อ่ะ กินยังไม่ต้องเยอะหรอกเดี๋ยวตอนสายๆกินอีกทีนึง
ติดตาม ครับติดตามทางช่อง YouTube นะครับบอกมีนกตก
สายๆกินอีกทีนึงตอนนี้กินแค่นี้ก่อนลูก
ผมก็เลยบอก ถ้าจะเอามาก็เอามานะครับผม ก็โอ้เอามาจริงๆนะครับผมเอามาจริงๆก็ได้เลี้ยงกันเนาะลุงเนาะตอนนี้เนาะ
เออ ให้เขารอดไป
เออให้ก็รอดไป
จะอัดมาไม่ได้ตัวเล็กๆตาย
มันตัวเล็ก ลุงลุงใส่อะไรลุงใส่อะไรบ้างนะเนี่ย
ต้องให้กินเองเนี่ย ต้องมีข้าวกล้อง
ครับ
มีข้าวกล้องแล้วก็อาหารไก่ด้วย
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่อาหารที่เขามาให้เนี่ยไอ้ของปลอดจุกก็มาบดบดรวมๆกัน
อืม อืม แล้วก็ผสมกับน้ำ
ต้องบดนั่นแหละที่ในขันนั่นบดไว้นั่นแหละ
ผสมกับน้ำนะลุงเนาะ
อ่าต้องบดไว้ในขันนั่นแหละ
โอ้ตัวนี้ก็กิน ได้นานบดไว้อย่างนี้ก็กินได้นาน
นาน อ่า ยังไม่อิ่มโอ้ยดูแต่กระเพาะนู่นน่ะพอก่อนมั่ง
เต็มกระเพาะเลย
พอก่อนมั่งสายๆค่อยกินอีกอ่ะ
ใช่ครับผม
อืม
อื
อีกหน่อยเขาก็จิกข้างนอกกินเป็นแล้วเนี่ย
ม กินเป็นแล้วลุงอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
อืมอีกหน่อยกินนอกพอแล้วพอลูกพอก่อน
อ้วนแล้ว
เต็มแล้ว
ลูกชายล่า
เอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำมาฉีด
กี่รอบลุงป้อนกี่รอบเนี่ย
ตั้งสามรอบนั่นแหละ
นะระวังหล่น
เกาะแน่นปุ๊บเลยอ่ะ
เออ โอ้มันตัวเล็กมากเลยครับพี่น้องโอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวกระเปียกเลย
ลืมกระดาษทิชชู่มาให้ ลืมกระดาษทิชชู่มาให้
อืม
มาล้างก่อนเดี๋ยวแห้งติด
อืม
อ่าเกาะนิ้ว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 แน่นตึ๊บ
เนี่ย <laughs> เออ
เกาะนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ กลัวเหรอครับทำความสะอาดด้วย
อืมเออ
เออ อืม
เดี๋ยวแห้งติด
แห้งติด
เออ
เออ
อันนี้ก็พอละ
<laughs> ตากแดดใช่ไหมตอนนี้
อืม
ให้แดดส่องหน่อย โอ้
เอาเอาให้ให้
เป็นตัวผู้นกลูกโทนก็เพราะว่าเนาะลุงเนาะ
เนี่ยตูดวานแค่ออกวานเป็นปั้นที่ตูดขี้ไม่ออก
มันมันติดที่ตูดใช่ไหมลุง
ติดที่ตูด
อืม
ตัวนี้ไม่เอาไม่ติดแล้วอันนี้ติดแล้วแม่
ผมโอ้โอ้
หางยาวแล้วออกยาวแล้วหาง
ผมว่ารอดนะลุงเนาะ
รอด
รอดนะลุงเนาะ
หางออกยาวแล้ว
แบบลักษณะแบบนี้เนาะ
อืม
กินอาหารดีแบบเนี้ย อืม เป็นนกเขาชวานะครับพี่น้องครับผม เป็นเขาชวาน้อย
อืม ไหน เดี๋ยวแห้ง
ลูกชายลูกชายลูกชายล่าลุงรัต
เดี๋ยวแห้ง อืม เปียกช่างมัน
ไอ้ลุงปีกปีกมันยังอ่อนอยู่ใช่ไหม
อ่ะ อ่อนแต่มันยกปีกได้แล้วเนี่ยมันยกปีกได้แล้วเนี่ย
ปีกอ่อนอยู่กระดูก อุ้ย กระดูกยังไม่นั่นนะ
อ่อนขนออกเต็มแล้วนะ
อืม
โอ้จะกินเขากระดิกปีกจิ๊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 ก
อื ม โอ้ยตัวน้อยจัดเลย ลุงว่ามันจะกี่วันเนี่ย
อ่า
โอ้คนใจก็ใจเอามาได้นะครับผม
อืม
กลัวมันตายว่างั้นกลัวแมว
เขาเลี้ยงไม่เป็นเขาก็ตายเลี้ยงไม่เป็นตาย
ตายครับเลี้ยงไม่เป็นตาย โอ้มีเนื้อมีหนัง
อาหารเป็นเม็ดกินไม่ได้อยู่แล้วอาหารเม็ดกินไม่ได้อยู่แล้ว
อืม เอานะครับผม ผม น่าจะรอดอยู่เนาะลุงเนาะ
อาหารอาหารติดอาหารติดเดี๋ยวแห้ง
ครับ
อาหารเรืออะไรวะเนี่ยคนเรืออาหารเนี่ยเนี่ย
โอ้เต็มเหนียงเลย
อาหารนั่นเนี่ยเนาะ
อาหารไม่เป็นไรอาหารมันแห้งติด
แต่คราวนี้ก็เยอะแล้วออกเยอะแล้วยัง
เต็มเหนียงเลยครับผม
วาย <laughs> เต็มเลย
หนึ่งอาทิตย์เป็นไงบ้างลุงหมานไหม
ฮะ
หมานไหมหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
ที่ที่แล้วได้สี่แต้ม
เออ
ธรรมดามต้องน่าจะได้ถึงหกมาเลยมัน
น่ะ
ตีพลาดไปตวง
ป้าไปกับใครเนาะ
และอีอีแพ็คคู่แม่งช่วยพอติดคู่แล้วมันโดด
น่ะ
รอดออกได้เหรอชานเดียวเนาะมันติด มันเหยียบแล้วเหยียบแล้วมันไม่ลั่นอีกตัวผู้บินเข้ามาเหยียบอีก
ครับ
ก็เลยลั่นก็ติดคู่เลย
<laughs> แล้วแต่ว่ามันหลุดออกตัวหนึ่ง
หลุดออกตัวหนึ่งมันดิ้นโอ้โหพากดิ้นอย่างแรงนะมันเลยรอด้ออกใต้ตัวหนึ่งไงไอ้นี่คล้ายๆว่าพะเนียดมันเปิดขึ้นเพราะ
โอ ครับ
ตะข่ายมันตึงใช่ไหม
ครับ
ตะข่ายไม่หย่อนถ้าตะข่ายหย่อนเรียบร้อยเลยสองตัว
ติดชันเดียวสองตัวเลยเนาะ
สองตัวเลย
ผัวกับเมีย
นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้กลับมาเห็นมันนั่งเฝ้าตรงที่มันติดอีกเนี่ย
เดี๋ยวไปตามใหม่
ที่ตัวที่หลุดออกอะ
ครับแสดงว่ามันใจสุด
โอ้ใจสุดเลยห่าเนี่ย เอ้า
อืมเต็มเหนียงเลย
หนาวแล้วทีนี้เดี๋ยวตากแดดฮะ
เอา อัปเดตให้ดูนะครับอัปเดตให้ดู
เข้ากรงไปก่อนเดี๋ยวตากแดด
สาวน้อยคนที่เอามาให้นะครับ อัปเดตให้ดูอาการ
อืม
ยังไงก็
รอดอยู่แล้วอย่างนี้รอด
รอดเนาะครับเนาะ
รอด
ถ้ามันกินอาหารเก่งก็
นี่เดี๋ยวเราเริ่มเมื่อคืนนี่เขาขี้ออกเต็มเลย
ครับ โตวันโตคืน
ขี้ได้เมื่อวานเมื่อวานขี้ไม่ได้ขี้ติดตูด
อืม
เอากลับนี่ไปก่อนลืมเอากระดาษชู่มาให้
ไม่ใช่ โอ้
อืมหาที่หมอบแล้วทีนี้
ที่หมอบเหรอเนาะ
อืมไป
อยู่ในรัง
เข้าไปอยู่ในนู้นก่อนเดี๋ยวตากแดดให้ นะเกาะ เกาะ เกาะเกาะเกาะหาที่เกาะมันจะได้เข้าได้
อื ม
อ่า
ครับ
ไป เดินไปดิ เออ
ชวาผมไม่เคยเลี้ยงผมเคยเลี้ยงแต่เขาใหญ่
อืม
เขาใหญ่ก็คือเคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวแล้วก็ดูดคาปากนะ
อืม ข้าวปากก็ได้
เออ
สารแต่ก่อนเนี่ย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไอ้นี่แล้วมันก็ใช้หลอดใช้อะไรนี่แหละ
ใช่ใช่หลอดใช้หลอดใช้แบบนี้
เออแล้วก็ถ้าตัวใหญ่ๆแล้วเขา บางคนก็ใช้นั่นอัดเลยนะ
ครับ
อัดเข้าไปอัดอยู่กระเพาะมันเนี่ย
เออ
แล้วมันก็เดี๋ยวไปนั่นมันเอง
ฮะ นะครับผมก็กินอาหารเก่ง
ผมจะไปตากแดดนิดนึงทีนี้
เออ
ให้ตากแดดหน่อยเปียกหน่อย
ตากแดดไว้นิดนึง ครับ
เมื่อกี้เปียกล้างหน่อย
ไป ตากแดดไว้หน่อยครับผม นี่มาดูชะเลยนะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาดูชะเลยแล้วตอนนี้ หนึ่งอาทิตย์ไม่อยู่เป็นไงบ้างเนาะ มีสวยๆสักตัวไหม
มันมีกระหม่อมแก้วอยู่ตัวมันมันมันตั้งแต่มันเห็นพวกขาวมันจิกกันออกหรือเปล่าวะ
อืม
ก็ไม่แน่เนาะ
กระหม่อม กระหม่อมแก้วตัวไหนลุง
มันมีอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆอยู่แต่ว่ามันมีกระหม่อมแก้วอยู่ตัวหนึ่งอะ
อืม ครับ
ทีนี้มันตั้งแต่มันจิกกันปล่อยเห็นพวกขาว
ผมมาดูเมื่อวานนี้ ลุงเอาตัวนี้ไว้ให้ผมนะ
อืม
เอาตัวนี้ไว้ให้ผมนะ
ตัวไหน
ฮะ
ตัวไหน
<laughs> หวงไหมล่ะ
สีเหลืองเหรอ
ไม่ หวงไหมล่ะ
ของของล้อเอาไปเลยตัวไหน
เนี่ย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 สี
ตัวไหน
ปอกสีฟ้าเนี่ย
สีฟ้าตัวไหนวะเห็นไหม
อืม
ฮะ
อ่าไอ้เปิ้ลเปิ้ลตาใหญ่ๆอ่ะ
สีฟ้าเนี่ยเหรอ
อ่าอ่า
ที่อะไรที่ขึ้นบนเหรอ
ใช่มันเป็นไงตัวเนี้ย
ไอตัวนั้นมันนิ้วเล็บหลุดวันนั้นไงตัวเล็บหลุดตัวเล็บหลุด
ฮะ โอ้
เป็นตัวเล็บหลุด
ตัวเล็บมันหลุดอ
อ่า
ื
ตัวเล็บหลุด
ม อืม
สีคัดนี่ไอตัวสีเหลืองก็ดูสีเหลืองดิสีเหลืองข้างขวาน่ะปีกก็ฟัดนี่เลยอ่ะ
ไหน
อยู่ไหนนี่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  อันนี้ข้างซ้าย อีตัวตัวข้างขวา
ข้างซ้าย
ตัวข้างขวาน่ะปีกคัดที่เสียงเสียงก็ใหญ่นิดนึง
ไอ้ ไอ้ไอ้สีม่วงเป็นไงบ้างไอ้สีม่วง
สีม่วงเดี๋ยวนะ
สีม่วงนู่นน่ะสีม่วงนู่นน่ะ
สีม่วงรู้สึกว่า
เนี่ย สีม่วงน่ะ สีม่วงตัวนี้เป็นไงบ้าง
สีม่วงตรงตัวไหนเนาะเดี๋ยวลืมไป สีม่วง
เนี่ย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 ตัวเนี้ย
สีม่วงน่าจะมาจากสามพรานนั่นแหละ
น่ะ
อืม
เสียงอะไรลุง
เสียงกลางนี่เสียงกลางกลาง
อืม
เสียงกลางกลาง อืม
แสดงว่าที่ผมไม่อยู่ก็ได้เกียรตัวหกตัวเกียรตัว
สิบเอ็ดตัวนู่นน่ะ
สิบเอ็ดตัว
อืม
โอ้ตอนตอนนั้นเราคัดออกมันไม่เหลือนกเลยนะลุงเนาะ
เหลือห้าตัวเหลือห้าตัว
เราคัดออกไม่เหลือนกเลยเนาะ
ตอนนี้มันสิบหกแล้วตอนเนี้ย
นะ
อืม
อืม
หกแล้วสิบเอ็ดตัวนะไปสามพันก็ได้มา ทีละสอง
เออ
อันนู้นได้มาอีกสี่แล้วก็มา ไอ้ตรงนี้ไอ้นั่นไปเอามาอีก
เจ้าอ่างอีกแล้ว
อ่างอีก ไอ้หัวแก้วไปไหนเนี่ยเนี่ยหัวแก้วติดในอ่างมา
<laughs> ไอ้หัวแก้วใช่ไหม
สะสมมาได้ได้สิบเอ็ดตัวแหละ
น่ะ
เออตั้งแต่นั่นมามันก็เหลือสิบห้าตัวไงที่แรกเหลือห้าตัว
อืม
ได้มาเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาเรื่อย
โอ้
ก็ที่ก็ที่ไปเอากันในนี้ที่ไปเอากระจานแอ้มาอีกสามไง
ไม่ไม่ลุงลุง อ๋อเอาจานแอ้มาอีกสาม
นั่นแหละสามก็เป็นแปดแล้ว ลุงมาลุงมาเก็บแถวนี้อีก
ไม่ใช่ เนาะ โอ้ก็เลยเพิ่มมา
อืมสิบหกสิบหก
นกในกรงรวมก็เลยขึ้นมาอีก
สิบหกตัวแล้ว
ลุงสีม่วงนั้นจำได้ไหมสีม่วง
สีม่วง
เนี่ยสีม่วง
น่าจะเป็นสามพานนะมาจากสามพานนะอืม
นะ สีม่วงตัวนี้ตัวใหญ่
มันติดเร็วตัวนี้ติดเร็วที่ถ่ายไม่ทันน่ะ
ครับตัวนี้ตัวใหญ่
มีสองตัวม่วงตัวซ้ายตัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีเหลืองที่ลุงว่า
ซ้ายตัวหนึ่งฮะ
นี่สีเหลืองที่ลุงว่าใช่ไหม
สีเหลืองที่ว่าอยู่ข้างขวานะ
เนี่ย เนี่ย
มีข้างขวาข้างซ้ายนี่นี่นี่ข้างขวาตัวนี้นี่นี่ที่มีหางขาวๆอะไรนี่เนี่ย
เนะ อ
เก็บหางดีด้วย
ืม
มันเก็บหางดีนะ ตัวนี้ก็เสียงใหญ่นิดนึงตัวเนี้ย เสียงใหญ่นะบินอยู่ข้ามทุ่งเลยบินมาเห็นมันบินมาทางนี้แล้วบินกลับไปแล้วก็เออเดี๋ยวไปดักฝั่งนู้นไว้
เนะเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยบินเข้ามาตรงๆเลยทีนี้ตัวเดียวเขาเอ
<laughs>
อทีแรกมันมา
อ้าว
ตอนที่ตีไอ้นั่นพลาดไงตอนที่ไอ้ตีไอ้ครูยาวพลาดอ่ะ
นะครับ อัปเดตนกเฉลย
ตีครูยาวพลาดแล้วมันบินเข้ามาร่วมด้วยไงแต่มันไม่เข้ามาถึงเห็นบินมาบินกลับไปต้นมะม่วงฝั่งนู้นเราก็เลยเดินก็ลัดไปนู้นไป
ครับ ครับ
ใกล้ๆสายไฟใกล้ๆ
ไอไอเสี้ยนสอตรงไอตัวเสี้ยนสอเต็มหน้าอกนั่นมาจากไหนลุง
ตัวไหนนะ
เป็นนกตัวเมียหรือเปล่า
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ไม่แน่ใจตัวนี้
เนอะ
อ่า ไม่แน่ใจ นั่นหาไอ้ห่วงแก้วไม่เห็นนะแสดงว่ามันเจอกันเขาขาวมันจิกกันออกหรือเปล่าวะ
อืม
ธรรมดาต้องเห็นหน้าเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลย
อยู่บนหัวใช่ไหม
อยู่บนหัวเลยอยู่บนหัวข้างๆขวาเนี่ย
ใส่ปลอกขาสีอะไร
ไม่ได้ใส่ปลอกขาเพราะมันเป็นหัวแก้วอยู่แล้วสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
มันเป็นหัวแก้วก็เลยไม่ได้ใส่ไง
อืม
ทำไมก็ต้องคอยมันออกอีกทีไงผมต้องเห็นขาวๆมันจิกกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
เนี่ย
จิกเลยหลุดหรือเปล่า
เออนี่ไงไอ้ที่ปลอกขาเหลืองที่ลุงว่าปลอกขาเหลืองข้างซ้ายตัวนี้
อ่าข้างซ้ายตัวหนึ่งข้างขวาตัวหนึ่ง
เอานะครับผมอัปเดตเฉลยนะครับมาอีกแล้วลุงรัตอ่ะ มาอีกแล้วครับผมสิบ
แต่หัวแก้วน่ะมันมันมีไอ้นั่นด้วยมันมีโบแต้มมันมีโบแต้มด้วย
ประมาณ ประมาณสิบห้าเท่าไหร่เนาะ
สิบหกตัวนี้สิบหก
สิบหกตัว
สิบหกท่านเก่าอ่ะ
นะครับสิบหกอันเก่า
สิบหกตัวเก่าแต่มันมีโบแต้มในตัวนั้นอ่ะที่หัวแก้วอ่ะ
นะครับพี่น้องครับผม นะ
อ่าถ้าตักดูก็รู้มันจะมีโบแต้มอยู่ มีโบแต้ม
อ่ะ นะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาตางจัง
จริงๆก็ต้องการอีกตัวนะอีกตัวนึงมันไม่ยอมเข้ามันรู้จังเลย
เดี๋ยวค่อยไปตามใหม่
เลยประติดไอ้ตัวนี้ติดหัวแก้วเนี่ย ไอ้กระหม่อมแก้วเนี่ย ใครจะจิกจิกกันหลุดมองไม่เห็น แต่มันมีโบแต้ม ตัวไหนแต่วันนั้นตัวเมียติดมาตัวแพ็คคู่ตัวเมียยังอยู่ตัวผู้หลุดไป
ตัวไหน ตัวไหนขันกลมดีล่ะลุง
ไอ้ไอ้นั่นแหละกำไรเนี่ยมัน ทั้งวัน ที่ไอ้อ่าง ไอ้ในไอ้กำไร
อืม
ไอ้ตัวนั้นขันทั้งวันกำไร ขันทั้งวัน
เนี่ย ขันกลมจริง อ่ะ กลับมาอีกแล้วครับผมเฉลยมีมาเรื่อยๆอีกแล้วครับ พี่น้องครับผม
เนี่ยอันนี้ก็ปีกคัดทั้งนั้นเนี่ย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 
ใช่ครับ
ตรงกลางตีซ้ายเนี่ยตรงซ้ายเนี่ย ปีกคัดดีนะเกยไปเลยนะ ไขว้ไปเลยอ่ะ ไขว้เลย
ลุงอยู่ตลาดใช่ไหมวันนี้
ตลาด
ครับ
ทำอยู่ในตลาดวันนี้งานเยอะอยู่
งานเยอะ
งานในตลาดเยอะอยู่ มีซ่อมประตูด้วยอะไรด้วยทำร้านร้านหนึ่ง
จวดเหมือนเดิมละเราวันหยุดอ้าวนะครับ พี่น้องกลับมาแล้วครับ ผมเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
เนี่ยปีก
นะครับ
เนี่ยปีกไขว้ดีตรงนี้
ใช่
เนี่ยหลายตัวนะปีกไขว้เนี่ย
นะครับ ปีกค่อยๆหมึกหนาๆนะครับ นกสายทุ่งนานะครับ พี่น้อง อ่ะโอเคนะครับ ผมพี่น้องครับ เหมือนเดิมนะครับ ผม ยังไงก็
มันมีตัวหนึ่งที่ไม่ใส่ตอน
ขอฝากติดตามนะครับ
ลำใส่ดีมากเลยที่มาจากโน่น
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ เดี๋ยวมาสร้างความสนุกความบันเทิงต่อครับผมคลิปนี้ขออนุญาตเข้าไปทำงานก่อนครับ ลุงครับสวัสดีครับลุง
ครับ ครับ
เจอกันแล้ว ลุยต่อ